เครื่องสีข้าว CMF สองศูนย์หนึ่ง เป็นเครื่องสีข้าวที่พัฒนาร่วมกับไทว่าประเทศญี่ปุ่น ด้วยระบบกระเทาะข้าวเปลือกแบบลูกยาง สาม ลูก
เครื่องสีข้าวที่เหมาะสมที่สุดสำหรับอุตสาหกรรมการสีข้าว คือเครื่องสีข้าว ซี แอล พี รุ่น CMF สองศูนย์หนึ่ง ที่สามารถสีข้าวได้ครบทุกขั้นตอนจบในเครื่องเดียวครับ โดยเครื่องมีจุดเด่นคือสามารถทำงานด้วยระบบ Full Auto ตั้งแต่การทำความสะอาดข้าวเปลือก การสีข้าว และการคัดแยกขนาดข้าวสาร และยังสามารถสีข้าวได้สูงสุดถึง สองร้อย กิโลกรัมต่อชั่วโมง ขั้นตอนเปิดเครื่องคัดขนาดข้าวสาร
หนึ่ง เตรียมอุปกรณ์รองข้าว ทั้งข้าวสารและปลายข้าว พร้อมตรวจสอบจุดระบบไฟฟ้า สอง เปิดเครื่องคัดขนาดข้าวสาร เริ่มการทำงาน
ขั้นตอนเปิดเครื่องสีข้าว
หนึ่ง ตรวจเช็คลิ้นปล่อยข้าวกล้องของเครื่องสีข้าวให้อยู่ในตำแหน่งสีข้าวสารก่อน สอง เช็คลิ้นปล่อยข้าวว่าปิดอยู่ สาม กดปุ่มสีเขียวเริ่มการทำงาน
ขั้นตอนเปิดเครื่องทำความสะอาดข้าวเปลือก
หนึ่ง เช็คลิ้นปล่อยข้าวว่าปิดอยู่ สอง เปิดเครื่องทำความสะอาด เริ่มการทำงาน
สำหรับการสีข้าวสารมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง เปิดลิ้นปล่อยข้าวเปลือกของเครื่องทำความสะอาดข้าวเปลือก
ข้าวเปลือกจะถูกทำความสะอาดผ่านชั้นตะแกรงและถูกลำเลียงผ่านกระเพาะ ส่งไปยังถังพักข้าวของเครื่องสีข้าว
ขั้นตอนที่สอง เปิดลิ้นปล่อยข้าวเปลือกของเครื่องสีข้าว
เลือกปรับระดับความขาวของข้าวสารได้ถึง สิบห้า ระดับ ข้าวเปลือกที่ผ่านขั้นตอนการทำความสะอาด จะถูกกระเทาะเปลือกออก และผ่านขบวนการขัดขาว เป็นข้าวสารไหลออกมาทางด้านหน้าเครื่อง เพื่อส่งต่อไปยังเครื่องคัดขนาดข้าวสารต่อไป
ขั้นตอนที่สาม เปิดลิ้นปล่อยข้าวสารของเครื่องคัดขนาดข้าวสาร
ข้าวสารที่ถูกส่งมาจากเครื่องสีข้าว จะถูกลำเลียงโดยชุดกระเพาะไปยังถังพักข้าว เพื่อเข้าถังหมุนคัดขนาด เพื่อแยกข้าวเต็มและปลายข้าวออกจากกัน
ขั้นตอนการปิดเครื่องทำความสะอาดข้าวเปลือก
หนึ่ง ปิดลิ้นปล่อยข้าวเปลือก สอง ปิดเครื่อง
ขั้นตอนปิดเครื่องสีข้าว
หนึ่ง ปิดลิ้นปล่อยข้าวเปลือก สอง ปรับระดับความขาวของข้าวสารให้อยู่ในระดับขาวน้อยสุด แล้วปล่อยให้เครื่องทำงานต่อประมาณ หนึ่ง นาที สาม กดปุ่มสีแดงเพื่อหยุดการทำงาน
ขั้นตอนปิดเครื่องคัดขนาดข้าวสาร
หนึ่ง ปิดลิ้นปล่อยข้าวสาร สอง ปิดเครื่อง
รับประกันตัวเครื่องถึง หนึ่ง ปีเต็ม ทีมช่างคอยให้บริการทั่วประเทศ คอลเซ็นเตอร์พร้อมให้บริการคำปรึกษา เพียงเท่านี้เราก็จะได้ข้าวสารที่ผ่านการขัดขาว ทำความสะอาด และคัดแยกข้าวสาร ครบทุกขบวนการ เรียกได้ว่าเครื่องสีข้าว ซี แอล พี รุ่น CMF สองศูนย์หนึ่ง เครื่องนี้ เป็นนวัตกรรมสำหรับการสีข้าวในยุคใหม่อย่างแท้จริงครับ